นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องถ้าอยากเปลี่ยนแปลงโลกให้เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองข้อความโพสต์จาก James Clear นี่เขียนข้อความไว้ว่าทางที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้เริ่มจากศูนย์กลางของวงกลม นั่นคือการเริ่มต้นจากตัวเราเองอันดับแรกและค่อยๆขยายวงกว้างจากตรงนั้นไปเรื่อยๆต่อไป หากว่าวันนี้เรากำลังเริ่มต้นทำบางสิ่งเราก็ต้องเริ่มถามตัวเองว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆหรือเปล่าหรือต้องการแค่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นการเปลี่ยนแปลงนั้นสามารถสำเร็จผลขึ้นได้ถ้าเราตั้งใจจริงแต่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองไม่ได้อยู่ที่คนอื่นหรือสิ่งอื่นโลกใบนี้นั้นมันมีอยู่ของมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราแค่เป็นคนอาศัยมันขึ้นมาเราแค่เป็นคนที่อาศัยโลกใบนี้เท่านั้นเราเลยไม่มีอำนาจอะไรเลยที่เราจะไปสั่งทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นดั่งใจเราได้ เราจึงต้องน้อมรับสิ่งที่มันเป็นไปและศิโรราบกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในบางครั้งเนี่ยโลกใบนี้ก็กำลังมาสอนเรามาให้บทเรียนกับเรารวมไปถึงมอบโจทย์อันล้ำค่าให้กับเราหน้าที่เราคือทำมันต่อไป เรียนรู้วันนี้มันก็เป็นแค่วันวันหนึ่งเท่านั้นทำให้เราได้คิดได้พูดและได้ทำบางทีบางสิ่งบางอย่างอาจจะสอนเราให้เราปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อบางสิ่งบางอย่างแต่ไงแล้วก็ตามเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อบางสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือโลกอนาคตของเรานั่นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าตัวเราเองทุกคนรับรู้การมีอยู่ของตัวเองแต่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเอง เมื่อการเปลี่ยนแปลงตนเองนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดรากฐานและเป็นจุดที่เราต้องทำกันทุกๆคน มันไม่มีใครเลยที่เราจะไม่ต้องทำในจุดจุดนี้ก็เพียงเพราะว่าจุดจุดนี้เป็นจุดที่เราต้องกลับมาสู่เบสแคมป์หรือฐานที่เราจำเป็นจะต้องอยู่อาศัยกับมันถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้อยู่อาศัยกับมันจริงๆแล้วเราจะสามารถมีความสุขกับมันได้อย่างไรก็เนื่องด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแค่เราอยากให้มันเปลี่ยนแปลงแต่มันไม่ได้เกิดจากการที่เราเปลี่ยนแปลงโดยพื้นฐานโดยส่วนเดียวถ้าเกิดสมมติเราเปลี่ยนแปลงโดยพื้นฐานอย่างเดียวก่อนมันก็จะส่งผลทำให้การเปลี่ยนแปลงส่วนอื่นตามมาด้วยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นมันก็ยิ่งทำให้เราตระหนักรู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามหรือว่ามืดมนอย่างสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้แต่มันก็จะเป็นของมันอย่างนั้นอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็น มันจะมีสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในทุกๆวันมันมีแต่สิ่งที่เราทำแบบนี้ผลลัพธ์เราจะได้อะไรกลับไปเท่านั้นเองเมื่อเราทุกคนเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองนั่นคือการเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งรอบข้างสืบไป อย่าลืมเด็ดขาดที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อน เพราะมันคือสิ่งที่เป็นเหมือนจุดกำเนิดที่สำคัญที่สุด โลกใบนี้นั้นถูกสร้างขึ้นมา เราอาจจะมีทฤษฎีมากมายเช่น Big Bang เราอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั่นเขาเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งมีชีวิต เราก็จึงอยู่บนโลกใบนี้บนสิ่งมีชีวิตนั้น แต่เราหารู้ไหมว่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เรามีความต้องการนั่นก็คือ เราต้องการดำรงอยู่ เราเป็น human being เรารึกรู้ถึงสิ่งที่เรานั้นอยากเปลี่ยนแปลง เราอยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้สังคมนั้นน่าอยู่ เราอยากเปลี่ยนแปลงแฟนเราให้เขาเนี่ยมีความคิดที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ไม่แย่ลงไปกว่านี้ หรือว่ารุดหน้ามากขึ้น เราจะทำอย่างไรนั่นคือโจทย์ที่ยากที่สุด เพราะนั้นไม่ใช่ตัวเรา แล้วคนส่วนใหญ่นี้ก็หลงลืมและหลงเชื่อไปว่าการเปลี่ยนแปลงคนอื่นนั้นยิ่งใหญ่กว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเอง แต่ยังไงแล้วผมก็ยังเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นดีกว่า และสมบูรณ์กว่า เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมีกระบวนการสร้างอย่างไร เราต้องฟูมฟักตัวเองอย่างไร เพื่อให้ผลลัพธ์นี้เปลี่ยนแปลงไปยังทางที่ถูกต้องจริงๆ ปัญหาของโลกก็คือปัญหาของปัจเจกชนรวมกันทั้งหมด ให้ลองสังเกตดูว่าเรามักจะโทษสิ่งอื่น นอกจากตัวเราเองกันอยู่หรือเปล่า นี่คือคำถาม checklist ว่าวันนี้เราต้องสอบทานตัวเองสักนิดนึง และต้องคอยเช็คอยู่เนืองๆว่าเรานี้กำลังมีอัตราตัวตนที่สูงตั้งงานตาเกินไปหรือเปล่า การที่เรามีอัตราสูงหรืออีโก้สูงนั่นก็หมายความว่าเราคิดว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เราเพ่งเล็งไปที่คนอื่น เพ่งเล็งไปที่สิ่งอื่น และพยายามจะไปชี้นำบางสิ่งบางอย่างตลอดเวลาว่าให้เขาทำอย่างนี้สิถึงจะดี แต่กลับกลายเป็นเราไม่เคยบอกตัวเราเองเลย เราไม่เคยคิดที่จะสอนตัวเราเองซะด้วยซ้ำ เราคิดว่าตัวเราเองดีอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปสั่งสอนคนอื่น แม้กระทั่งเราหลงเชื่อว่าการแก้ไขบางส่วนในชีวิตของคนอื่นจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเลย ไม่มีใครทำร้ายเราได้จริง ไม่มีใครทำลายเราได้เลย ถ้าเราไม่ทำลายหรือทำร้ายตัวเราเอง นี่เป็นคำที่เน้นย้ำตัวเองว่าเรานั้นเป็นคนเสกสรรปั้นแต่งทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเราเองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โลกใบนี้เกิดขึ้นมาเพราะตัวเรา และต้องหาตัวเองให้เจอจึงจะดับมัน อย่างสิ่งที่มันควรจะเป็น จุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือ จุดที่จะบอกว่าตัวเราอยู่ตรงกลางแล้ว ให้เราจะรู้จักตัวเอง ฝึกฝนที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับการมีอยู่ของตัวเองก่อน ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยรู้ถึงการมีอยู่ของตัวเอง แต่ไม่รู้ชัดว่าการมีอยู่ของตัวเองนี้ได้สร้างผลกระทบในเชิงบวกหรือเชิงลบอย่างไร เราจึงต้องหาโอกาสหาตัวเองให้เจอ และหาแง่มุมแง่งามว่าวันนี้ฉันมีผลกระทบต่อสิ่งใด แล้วฉันจะสามารถเยียวยาผดุงรักษา หรือว่าเสริมสร้างบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้น รวมไปถึงปรับสมดุลได้อย่างไร บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้มันแย่ลง แต่มันคือการปรับสมดุล ผมก็ยังมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่ดี คนบางคนจำเป็นจะต้องด่าว่าสักนิดนึง คนบางคนจำเป็นจะต้องหยุดฟัง พูดคุยและสนทนากับเขาอย่างแท้จริง มันจะเป็นโอกาสที่ดีทำให้เขามีปัญญาเพิ่มพูนขึ้น และแน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น มันต้องดูบริบทร่วม ว่าบริบทที่เรายืนอยู่ คนที่เราพูดคุยอยู่สนทนาอยู่ เขาเป็นคนอย่างไร เขามีความคิดความอ่านอย่างไร มันก็จึงเป็นตัวบ่งชี้ว่าเรานี้จะสามารถเข้าไปยังโสตประสาทเขาเข้าไปยังชีวิตของเขารวมไปถึงทำให้เขาเนี่ยเปิดใจรับในสิ่งที่เราเป็นรวมไปถึงโอกาสดีๆอื่นๆที่เขาได้มีโอกาสพบเจออีกหรือเปล่ามันจึงเป็นทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่งดงามและเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขสมบูรณ์มากขึ้นเป็นลำดับถัดไป สุดท้ายนี้ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ โลกใบนี้มาสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่ทำได้ให้ทำไป แต่สิ่งที่ทำไม่ได้ให้หยุดพักและตั้งสติให้ดีๆเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกฝั่งว่าเราเลือกฝั่งที่จะทำได้หรือทำไม่ได้นั่นจึงเป็นตัวกำหนดแล้วว่าเรามีความคุ้มค่าของเวลามากน้อยเพียงใด วันนี้เราทำได้แค่เพียงเฝ้าสังเกตสิ่งที่เราทำว่าเราทำเนี่ยถูกหรือผิดอย่างไรให้เวลาเป็นตัวตัดสินอย่าเอาความคิดตัวเองเป็นตัวตัดสินอย่างเด็ดขาดมนุษย์เรามักจะมีความเอ็นเอียงมีไบแอสมีอคติเราไม่ได้มีความเถนตรงตรงไปตรงมาขนาดนั้นมันจึงเป็นตัวทดสอบว่าถ้าเกิดสมมติเรามีความคิดชุดหนึ่งโอเคคุณอาจจะยังไม่เชื่อใครคุณมีอีโก้สูงเอตาสูงให้เวลาเป็นตัวตัดสินเวลาคือผลลัพธ์เวลาคือตัวสอบทานและทดสอบที่ดีที่สุดทำให้เราได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เราทำนี้มันส่งผลเสียหรือผลดีอย่างไรเราจึงต้องน้อมรับและรับฟังผลลัพธ์นี้ให้ดีที่สุดเรียนรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่เราอาจจะไม่ได้มีความสุขที่สุดอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยแต่ขอให้เราค่อยๆทำขอให้เราเรียนรู้ว่าโลกใบนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีคนปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากจะเปลี่ยนแปลงมัน โลกใบนี้กำลังรอเราอยู่ก็ได้ขอให้เรารับฟังเสียงเรียกของโลกใบนี้ธรรมชาติกำลังบอกให้เราทำอะไรจงคิดกับมันครุ่นคิดถึงมันและได้เข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอาจจะมีเหตุผลบางอย่างให้เราตระหนักรู้แล้ววันหนึ่งเราจะตกผลึกสื่อไปผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ได้เดินทางอันยากเย็นแสนเข็ญนี้และผมขอให้ทุกคนพบเจอความสุขที่ยั่งยืนที่เราแต่ละคนนี้ตามหากันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันผมเชื่อว่าทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ